จุดเริ่มต้นของการมี Passive income ของครูนะคะหรือการที่ ไม่ต้องทำงานแต่ว่าได้เงินตลอดหรือว่าทำงานน้อยมากแล้วก็ได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยนะคะนั่นก็คือการที่ครูเนี่ยเคยไปได้ยินจากธุรกิจเครือข่ายมาหลังจากนั้นครูก็ไปอ่านหนังสือของโรเบิร์ต คิโยซากิแต่มันมีจุดประกายอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า มันจะมีช่วงพักเบรกค่ะก่อนที่จะขึ้นบทใหม่แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเขียนเป้าหมายลงไปว่าเราอยากจะมีสถานะทางการเงินยังไงอยากจะมีชีวิตยังไง ครูก็เขียนลงไปตามที่เขาบอกเท่านั้นเองนะครูก็เขียนลงไปว่าครูอยากจะมีรายได้จากการทำธุรกิจบ้านเช่าให้เป็น Passive income แล้วผ่านมา 7 ปีตอนนี้ครูก็มีบ้านเช่าที่เป็น ให้ Passive income กับครูตามที่ครูได้เขียนเอาไว้เลยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะสำหรับใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้าง Passive income การทำบ้านเช่าหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะที่คุณตั้งใจเอาไว้ครูอยากจะฝากเอาไว้ให้1เคล็ดลับนั่นก็คือเทคนิคที่ดีมากๆคือการตั้งเป้าหมายค่ะตามที่ครูได้เคยทำเอาไว้แล้วก็คือคุณตั้งเป้าหมายมาเลยว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนอยากที่จะมีรายได้แบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหนคุณก็เขียนลงไปเลยค่ะแล้วคุณก็ค่อยๆเขียนค่อยๆนึกถึงแผนการตามมาทีหลังแต่ก่อนอื่นคือคุณต้องหาเป้าหมายให้เจอก่อนเพราะถ้าในวันนี้คุณยังไม่มีเป้าหมายคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณจะเดินไปที่ไหนแล้วชีวิตของคุณก็จะถูกใช้ไปเรื่อยๆวันต่อวันวันต่อวันวันแล้ววันเล่าแต่คุณก็ไม่เข้าใกล้เป้าหมายของคุณเลยเพราะคุณยังไม่เคยรู้เลยว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิตที่คุณอยากจะไปถึงกันแน่ สำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่องการตั้งเป้าหมายยังไงให้มันเกิดผลลัพธ์และเกิดได้จริงเหมือนอย่างที่ครูบีลีฟเคยตั้งเป้าหมายมาแล้วในการทำอสังหาริมทรัพย์และสุดท้ายมีรายได้จากการทำบ้านเช่าเป็น Passive income เดือนละ 100,000 บาทมากกว่า 100,000 บาทเนี่ยนะคะมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีบ้านเช่าตอนนี้มี 6 หลังนะคะ ตอนหลังครูมาอยู่เองหลังนึงนะตอนนี้ก็เลยมีอยู่5หลังเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่ครูทำสำเร็จมาแล้วนะคะเมื่อตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วครูเริ่มต้นตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วจนตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 7 ปีถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องการตั้งเป้าหมายยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริงแบบนี้นะคะครูมีรวบรวมเอาไว้แล้วนะคะในคอร์สตั้งเป้าหมายทิ้งห่างสร้างผลลัพธ์ แล้วเราจะมาขยายความกันนะคะว่าตั้งเป้าหมายยังไงทำไมต้องทิ้งห่างแล้วมันจะสร้างผลลัพธ์ให้กับคุณได้มากมายขนาดไหนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคน ถ้าใครสนใจที่จะลงคอร์สก็ inbox เข้ามานะคะว่า CF คอร์สตั้งเป้าหมาย แล้วแอดมินจะดูแลคุณนะคะ ดึงคุณเข้ากลุ่มเรียนแบบคอร์สออนไลน์ สามารถเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิต และคุณจะได้ทุกอย่างหลายอย่างเกินกว่าที่คุณฝัน เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้นะคะ ก็คลิปนี้ถ้าใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครูด้วยนะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะติดตามเรื่องของการสร้าง Passive income เรื่องของการตั้งเป้าหมาย เรื่องของการใช้ชีวิต ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจของครูบีลีฟเอาไว้ด้วย เพื่อที่ว่า Facebook เขาจะได้รู้ว่า คุณอยากที่จะรับคลิปดีๆ แบบนี้จากครูอีกแล้วเขาจะได้ส่งให้กับคุณอีกนะคะสำหรับวันนี้ครูลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ